ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมสมัยนี้อะไรๆก็ต้องใช้เงิน กินข้าวก็ต้องใช้เงิน ออกจากบ้านก็ต้องใช้เงิน อยู่บ้านก็ต้องใช้เงิน ไม่ว่าจะทำอะไรล้วนแต่ต้องมีเงินมาเกี่ยวข้อง ถ้าเราไม่มีเงินคงมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แน่ๆ จริงๆแล้วเงินคืออะไรกันแน่นะ มันถูกทำขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร แล้วเคยคิดไหมว่าทำไมรัฐบาลไม่พิมพ์เงินมาเยอะๆ แล้วแจกคนทั่วไปล่ะ คนทั่วไปจะได้มีเงินกินข้าวไม่ต้องมานั่งอดๆอยากๆกัน ก่อนที่เราจะเริ่มย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ เรามาทบทวนวิชาสังคมกันหน่อย เอาไม่เอาน่า อย่าเพิ่งทำหน้าเครียด รับรองว่าผมจะทำให้คาบนี้เป็นวิชาที่สนุกและได้สาระที่สุดเลย เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะการตั้งกลุ่มนั้นช่วยทั้งปกป้องอันตรายจากภายนอก ทั้งสามารถทำให้แบ่งหน้าที่กันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้มีโอกาสรอดมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วเงินมาเกี่ยวอะไรกับการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ล่ะ งั้นเรามาย้อนกลับไปสมัยโบราณกัน ย้อนกลับไปในยุคที่มนุษย์ยังไม่มีเงิน ใช่แล้ว เราขอย้อนมายังยุคหิน ยุคที่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเงิน ในช่วงนี้เริ่มมีการแบ่งงานอย่างเป็นระบบ ใครที่ถนัดล่าสัตว์ก็จะออกล่าสัตว์ ใครที่ถนัดเพาะปลูกก็จะเพาะปลูก แล้วทุกคนก็จะเอาผลผลิตที่ผลิตได้มาแลกเปลี่ยนกัน วิธีนี้จะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพ พวกเราไม่ต้องสร้างบ้าน ล่าสัตว์ เพาะปลูก เฝ้าเวรยาม และทำอะไรต่างๆมากมาย เราเพียงแค่ทำสิ่งที่ถนัดแล้วนำไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นๆ เราก็ไม่ต้องทำทุกอย่างเอง ซึ่งวิธีนี้ดีมากๆ แต่ดันเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คุณนึกออกไหมว่าอะไร นั่นคือสิ่งที่ต้องการไม่ใช่สิ่งที่เรามี ตัวอย่างเช่น คุณเลี้ยงไก่และผลิตไข่ได้ คุณอยากจะได้เสื้อผ้าสักชุด คุณก็นำไข่ไก่ไปแลก แต่ว่าคนผลิตเสื้อผ้าไม่ได้ต้องการไข่ไก่แต่ต้องการเนื้อ เอาแล้วคนล่าสัตว์ก็ไม่ได้ต้องการไข่ไก่เหมือนกัน แต่ต้องการผัก และโชคดีที่คนปลูกผักต้องการไข่ไก่ ใช่แล้ว คุณคงนึกออกแล้ว เราจะต้องนำไข่ไก่ไปแลกผัก แล้วนำผักไปแลกเนื้อ จากนั้นจึงนำเนื้อแลกเสื้อผ้าอีกที ยุ่งยากใช้ได้นะเนี่ย อีกทั้งการแลกก็ยังขึ้นอยู่กับความพอใจ ต้องใช้ไข่กี่ใบจึงจะแลกผักจำนวนเท่าไหร่ ผักต้องจำนวนเท่าไหร่ถึงจะแลกเนื้อได้ พอจะเข้าใจปัญหาแล้วใช่ไหม ปวดหัวสุดๆเลยเนอะ เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงได้ค้นพบวิธีการแก้ปัญหา นั่นคือใช้ตัวกลางซึ่งก็คือเงินนั่นเอง ให้ทุกอย่างตีค่าเป็นเงิน เวลาแลกเปลี่ยนกันก็ให้ใช้เงินเป็นตัวกลาง เช่นไข่ใบละห้าบาท ผักขีดละห้าบาท เนื้อกิโลละร้อยบาท เมื่อมีมูลค่าชัดเจน ทำให้การแลกเปลี่ยนนั้นง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้นและเป็นที่ยอมรับ และด้วยระบบเงินนี้เอง ระบบเศรษฐกิจจึงถือกำเนิดขึ้น คุณรู้ไหม ตอนที่เรามีไฟฟ้าใช้ มีแอร์เย็นๆเป่าคลายร้อน มีอาหารดีๆอร่อยๆให้เลือกมากมาย ทั้งหมดเกิดจากการแลกเปลี่ยนทั้งนั้น เอาล่ะ จบวิชาสังคมแล้ว มาเข้าสู่วิชาเศรษฐศาสตร์กัน แน่ ผมบอกคุณแล้วว่าคาบนี้จะทำให้สนุกที่สุดและมีสาระที่สุด เมื่อระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้นในโลก สินค้าหรือบริการที่มีความต้องการสามารถตีเป็นมูลค่าได้ แน่นอนว่ามนุษย์เรามีความต้องการที่ไม่จำกัด อยากได้อะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็ต้องได้กิน ดังนั้นทุกคนจึงล้วนพยายามไขว่คว้าความมั่งคั่ง คุณว่าจริงไหมล่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นผลดีนะ เพราะว่านั่นทำให้ผู้คนมากมายพยายามอย่างหนักที่จะทำงานสะสมความมั่งคั่ง บ้างก็พยายามคิดค้นอะไรใหม่ๆ บ้างก็สร้างระบบการจัดการการผลิตที่มีประสิทธิภาพที่เรียกว่าบริษัท รวมถึงคิดค้นสารพัดวิธีที่จะทำให้ผู้บริโภคเต็มใจที่จะจ่ายเงินออกมา ทั้งเครื่องจักรที่ผลิตได้มากขึ้น รถยนต์ที่ทำให้ขนส่งได้ไกลและขนได้มากขึ้น อาหารแสนอร่อยที่ผู้คนยอมจ่ายราคาแพง หรือความบันเทิงเริงรมย์ต่างๆที่หลอกล่อให้เราต้องเสียเงิน นั่นแหละที่ทำให้โลกของเราวิวัฒนาการจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ พูดถึงเรื่องเงิน คุณรู้ไหมว่าเดิมทีคำว่าเงินนั้น คือสิ่งที่แทนการแลกเปลี่ยนที่คนในสังคมนั้นยอมรับว่ามีมูลค่า ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำมาจากหินหายาก ต่อมาก็เป็นโลหะหายาก จากนั้นก็มีการใช้ทองคำเป็นเงิน เพราะเป็นโลหะหายากที่มีค่า และเป็นที่ยอมรับกันทั่วไป แต่ว่าทองเริ่มหายาก จึงมีการเปลี่ยนมาใช้โลหะชนิดอื่น เช่นทองแดง เงิน นิกเกิล มาทำเป็นเหรียญกระสาบที่เรารู้จัก ซึ่งเจ้าเหรียญชนิดนี้มีมูลค่าในตัวเองไม่เหมือนกับธนบัตรที่เป็นแค่กระดาษที่สมมุติมูลค่าขึ้นมา แต่ถึงแม้ว่าการใช้เงินด้วยโลหะมีค่าจะสะดวกและเป็นที่ยอมรับ แต่สินค้าบางอย่างที่มีมูลค่ามากๆ อย่างทอง เวลาซื้อขายแลกเปลี่ยนทีแบกกันเป็นกระสอบ และในบางครั้งโลหะที่ใช้ทำเหรียญก็ขาดแคลน ทำให้ในช่วงปี เก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ในสมัยราชวงศ์ซ่ง ประเทศจีนเป็นประเทศแรกในการริเริ่มใช้เงินที่ทำมาจากกระดาษ เนื่องจากทองคำที่ใช้ทำเหรียญนั้นขาดแคลน การนำเงินกระดาษมาใช้ถือเป็นก้าวสำคัญในวิวัฒนาการของเงิน ช่วยให้เศรษฐกิจสามารถขยายและซื้อขายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองนึกดูนะ หากไม่มีธนบัตรและผมต้องการซื้อรถสักคัน ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าผมจะต้องแบกเหรียญหนักกี่กิโลจึงจะซื้อได้ แต่ผมก็นึกข้อดีของการไม่มีธนบัตรออกนะ โจรคงจะไม่กล้าขโมยกระเป๋าเงิน เพราะมันหนักหลายกิโลเลย <laughs> เอาล่ะ เข้าสู่ช่วงอัปเดต patch กันหน่อย ใครที่ยังเชื่อว่าตอนนี้การพิมพ์เงินออกมานั้น จะต้องใช้ทองคำค้ำประกันไว้ ขอให้เปลี่ยนความคิดสมัย เพราะว่าระบบการค้ำประกันด้วยทองหรือ Gold Standard นั้นถูกยกเลิกไปแล้ว โดยระบบ Gold Standard เกิดจากการที่รัฐบาลพิมพ์เงินกระดาษต้นทุนต่ำขึ้นมา แล้วกำหนดมูลค่าบนธนบัตรให้สูงกว่าต้นทุนมากๆเองได้ ดังนั้นก็เลยมีคนคิดว่า งั้นเราก็พิมพ์กันเยอะๆสิ ประเทศเราจะได้รวยๆ แต่พอประเทศอื่นเห็นก็จะแข่งกันพิมพ์เงิน ทำให้ระบบเงินนั้นหมดความน่าเชื่อถือ จึงมีระบบมาตรฐานทองคำเกิดขึ้น โดยการที่รัฐบาลจะพิมพ์ธนบัตรได้นั้น พวกเขาจะต้องใช้ทองคำค้ำประกันค่าของเงินไว้ หรือก็คือ หากรัฐบาลกำหนดไว้ว่าเงิน สี่หมื่น บาทสามารถแลกทองคำได้ หนึ่ง บาท นั่นแปลว่าเราสามารถถือแบงก์จำนวน สี่หมื่น บาท เดินไปที่ธนาคารกลาง แล้วขอแลกเป็นทองคำหนึ่งบาทกลับมาได้เลย ซึ่งระบบนี้ได้รับการยอมรับและทำให้ระบบเงินมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ละประเทศทำสงครามกันมากมาย ทำให้ต้องพิมพ์ธนบัตรมากขึ้น จึงมีการเปลี่ยนมาใช้ระบบ Bretton Woods ที่ผูกสกุลเงินดอลลาร์ไว้กับทองคำเพียงสกุลเดียว แล้วประเทศอื่นๆก็ต้องเปลี่ยนจากการค้ำประกันทองคำเป็นเงินดอลลาร์แทน แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ช่วงนั้นสหรัฐอเมริกาเริ่มมีบทบาทและมีอำนาจมากขึ้น แต่สหรัฐอเมริกาเองก็เข้าร่วมสงครามและต้องพิมพ์ธนบัตรออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่ดี จนกระทั่งปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันได้ประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์ไว้กับทองคำอย่างเป็นทางการ และเป็นจุดสิ้นสุดของระบบมาตรฐานทองคำของโลก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแต่ละประเทศก็พิมพ์เงินออกมาใช้ได้เรื่อยๆ ก็ในเมื่อตอนนี้เราไม่ได้ใช้ระบบทองคำสำรองในการพิมพ์เงินแล้ว งั้นแต่ละประเทศก็แข่งขันกันพิมพ์เงินได้เลยสิ เสียใจด้วย คำตอบก็ยังเป็นไม่ได้อยู่ดี เพราะถึงแม้ตอนนี้ทั่วโลกจะไม่ได้ใช้ระบบมาตรฐานทองคำแล้ว แต่ค่าเงินก็ยังถูกควบคุมด้วยความน่าเชื่อถืออยู่ดี โดยความน่าเชื่อถือจะวัดจากทุนสำรองและความสามารถในการชำระหนี้ เพราะการพิมพ์เงินออกมาก็คือการสร้างหนี้ออกมา ซึ่งเงินที่พิมพ์ออกมามันก็ไม่ได้หนีไปไหน พอเราจ่ายให้กับประเทศอื่นไป ประเทศที่ถือเงินนี้ก็จะนำเงินกลับมาแลกสินค้าที่ประเทศนี้ผลิตออกมาอีกที แล้วทีนี้หากมีประเทศหนึ่งที่สนใจแต่พิมพ์เงินอย่างเดียวแต่ไม่สนใจการเพิ่มผลผลิต มันจะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ซึ่งก็คือมูลค่าของเงินด้อยค่าลงนั่นเอง ยิ่งพิมพ์เงินออกมามากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดเงินเฟ้อมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งอาจจะต้องขนเงินกระสอบหนึ่งเพื่อซื้อไข่ไก่เพียงฟองเดียว คุณรู้ไหม เงินเฟ้อน่ากลัวแค่ไหน คุณคงเคยได้ยินประเทศที่ชื่อว่าซิมบับเว มันเป็นประเทศที่เงินเฟ้อสูงมาก เพราะในปี สองพันหก ซิมบับเวเริ่มประสบปัญหาทางการเงินจนต้องกู้กับ ไอ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ แต่ในตอนนั้นพวกเขามีรัฐบาลหัวใส พอถึงกำหนดชำระเงินคืนก็เกิดปิ๊งไอเดียในการแก้ นั่นก็คือการพิมพ์เงินจ่ายหนี้มันซะเลย Genius พอปี สองพันเจ็ด เงินเฟ้อของซิมบับเวพุ่งไม่หยุด ซึ่งแทนที่รัฐบาลจะหยุดแล้วลองเปลี่ยนวิธี ไม่ ไม่เลย รัฐบาลกลับเชื่อว่าวิธีแก้ปัญหานี้มาถูกทางแล้ว จัดแจงพิมพ์เงินมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ จากใบละแสนเป็นใบละสิบล้าน พันล้าน คุณอาจจะคิดว่าพวกเขาหยุดแล้วใช่ไหม ไม่ ในที่สุด ธนบัตรก็กลายเป็นใบละหนึ่งร้อยล้านล้านกันไปเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาแน่ใจว่านี่คือการแก้ปัญหาที่มาถูกทางแล้ว แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้ในปี สองพันแปด อัตราเงินเฟ้อของซิมบับเวขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ของโลก นั่นคือ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านเปอร์เซ็นต์ สุดๆไปเลยล่ะ เอาล่ะ โดยปกติแล้ว ประเทศทั่วโลกจะคุมให้เกิดเงินเฟ้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินเฟ้อระดับ เจ็ดหมื่น ล้านเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้น สอง เท่าทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพอมาถึงจุดนี้ รัฐบาลเริ่มใช้มุกใหม่ นั่นก็คือการยกเลิกค่าเงินดอลลาร์ซิมบับเวอันเดิม และพิมพ์ธนบัตรดอลลาร์ซิมบับเวใหม่ โดยการตัดศูนย์ข้างหลังออก สิบ ตัว และให้แลกธนบัตร หนึ่งหมื่น ล้านซิมบับเวดอลลาร์เป็นค่าเงินใหม่ หนึ่ง ซิมบับเวดอลลาร์ แน่นอนว่าการแก้ปัญหาแบบเดิมก็ต้องเจอกับปัญหาแบบเดิมๆ สุดท้ายค่าเงินใหม่ของซิมบับเวก็ถูกพิมพ์ธนบัตรมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านล้านออกมาในเวลาไม่นานอยู่ดี แล้วคุณรู้ไหมว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ ธนบัตรมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านล้านซิมบับเวนั้น สามารถซื้อตั๋วรถเมล์ในประเทศได้แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น สุดท้ายแล้วเมื่อเจอกับเงินเฟ้อเข้ามากๆ ระบบเงินก็พังทลาย ประชาชนไม่เชื่อถือดอลลาร์ซิมบับเวอีกต่อไป กลับไปใช้สกุลเงินอื่นๆอย่างดอลลาร์สหรัฐ สิ่งของมีค่าอย่างทองคำ หรือแลกเปลี่ยนสินค้ากันแบบสมัยก่อน จึงทำให้รัฐบาลยอมแพ้ และประกาศยกเลิกเงินดอลลาร์ซิมบับเวและไม่พิมพ์เงินเพิ่มอีกต่อไปในกลางปี สอง พันเก้า เป็นอันจบอภิมหาตำนานเงินเฟ้อ เจ็ดหมื่น ล้านเปอร์เซ็นต์ จนถึงตอนนี้ถ้าคุณได้เป็นผู้นำรัฐบาล คุณยังอยากพิมพ์เงินออกมาไม่อั้นอีกไหม แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าจะทำจริงๆก็บอกผมก่อนนะ ผมขอย้ายประเทศก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิด สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น